สูตรหนึ่งก็ตั้งแต่มาหนึ่งผมจะปล่อยทางน้ำ
ครับ
ตั้งแต่วันที่เราเตรียมดินเลยครับอ่าเตรียมดินก็คือจะปล่อยน้ำหยดใช่ไหมครับ
ครับ
ตั้งแต่หยอดเม็ดแตงวันแรกใส่หนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำเท่าไหร่ก็ได้ที่เราจะปล่อย
ครับ
ในแปลงเพื่อให้จุลินทรีย์อยู่ในนั้นอ่าเสริมประสิทธิภาพในในในพื้นดินเรา
ครับ
เว้นวัน
วันเว้นวันเลย
เว้นวันครับผม
อ๋อ
แต่ถ้าพี่น้องคนไหนขยัน
ครับ
ทุกเย็น
ทุกเย็นได้ยิ่งดี
ยิ่งดีครับ
แต่ก็คือพ่นก็คือพ่นช่วง
อ่าช่วงเย็น
ช่วงเย็น
นะฮะช่วงที่อากาศเย็นนะครับอ่าจะเป็นเช้ามืดก็ได้หรือว่าเป็นช่วงเย็นแดดร่มลมตกห้าโมงหกโมงไปแล้วก็ดี
ครับ นี่ครับพี่น้องสวนแตงกวาของเกษตรกล้วยๆครับเดี๋ยวตามหาอาจารย์หนึ่งครับโอ้เพิ่นเพิ่นกำลังมัดสวนแตงอยู่อาจารย์หนึ่งสวัสดี
ครับพี่ยศไปครับ
สวัสดีครับนี่อาจารย์หนึ่งเกษตรกล้วยๆครับพี่น้องเดี๋ยวอาจารย์หนึ่งขยับมาด้านนี้หน่อยให้พี่น้องได้ศึกษาเรียนรู้ไปด้วยนะครับนี่คือตัวเป็นๆนะพี่น้องเนอะสำหรับอาจารย์หนึ่งเกษตรกล้วยๆนี่ครับผู้คำวอดในวงการปลูกแตงกวานะครับพี่หนึ่ง
สักครู่สักครู่ สวัสดีครับ ครับผม
เออพี่หนึ่ง
ครับ
อันนี้แปลงที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
แปลงนี้เหรอโอ้เดี๋ยวนะต้องไล่ครับแจ้แปลงเท่าไหร่นะอ่าน่าจะสิบกว่ากว่าเนี่ยครับผม
ครับ สิบกว่าๆเนาะ
ครับผม
อันนี้เป็นแปลงใหม่
ครับแปลงใหม่ปลูกครั้งแรกครับในแปลงสวนมะพร้าวอ่าเรียกว่าแปลงสวนมะพร้าวครับผม
อ๋อ ครับผม
พื้นที่พริกก็อยู่ประมาณสามงาน
ประมาณสามงาน
ครับสิบหกแถวสิบหกร่อง
ครับ
ความยาวประมาณห้าสิบเมตร
ห้าสิบเมตร
ครับโดยเฉลี่ยครับผม
อ๋อ ครับผมอันนี้คือคือปลูกในร่อง
สวนมะพร้าว
สวนมะพร้าวเลย
สังเกตว่าจะเห็นต้นมะพร้าวเต็มนะครับผม
โอ้ในขณะที่รอ
รอการเจริญเติบโตของมะพร้าว
มะพร้าว
ครับ
ก็ได้แตงกวาไปก่อน
เอาก็ได้ไปอีกหลายปี
โอ้สุดยอดสุดยอด
ครับผมครับครับ
พี่หนึ่ง แปลงนี้ผมเคยมาเยี่ยมผมเคยมาเยี่ยมพี่จอช่วงที่หยอดเมล็ดได้สามวัน
อ๋อใช่
อ่ามาครั้งนี้นี่โอ้โหสามสิบเอ็ดวันแล้ว
สามสิบเอ็ดวัน สามสิบเอ็ดวันครับวันนี้ก็
นี่ท่วมหัวเลยนะ
ครับถูกต้องครับตะข่ายทะลุไปแล้ว
ครับผม
ก็ยังคิดอยู่ว่าจะมีวิธีการเสริมตะข่ายในแปลงนี้ให้ท่านผู้ชมดู
จะเสริมตาข่ายอีก
ในเสริมตะข่ายนะครับเพราะว่า
ทำไมต้องเสริมตาข่ายพี่
เพราะว่าเถาแตงนี่มันสุดแล้วนะครับจังหวะนี้มันไม่มีที่มัดแล้วครับมันจะก้มนะ
ครับ
ก้มลงมาอย่างแปลงที่แล้วมันก้มมาถึงข้างล่างเลย
ครับ
ก็ถ้าว่ามันจะ มันจะทับทำให้เกิดการแน่นแล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตค่อนข้างจะยาก
ครับ
แต่ถ้าเราเสริมตะข่ายปุ๊บมันก็จะสามารถเก็บได้ง่ายแล้วก็ผลผลิตมันก็ออกไปได้เรื่อยๆ
ครับผม
ก็คือแขนงมันก็แตกไปตามตะข่ายผลผลิตมันก็จะเพิ่มขึ้น
ครับ
ก็คืออัพ อัพจำนวนของผลผลิต
อัพจำนวนเรื่องผลผลิต
ครับ อ๋อปกปกติแล้วถ้าสุดค้างเนี่ยมันประมาณคืบกว่าๆมันก็จะสุดแล้ว
น้อง ครับ
แต่แปลงที่แล้วเราวัดผลจากแปลงที่แล้ว มันสุดแล้วก็มันกลมลงมานะครับก้มมาเกือบถึงข้างล่างนะครับก็ถือว่า
อืมครับ
อ่า เราก็ต้องมาวางแผนในอีก step หนึ่ง
ครับ
เพราะว่าทำไมมันถึงสวยใช่ไหมนะครับเพราะว่าตอนนี้จัดเต็ม
ครับ จัดเต็ม
จัดเต็มรูปแบบ
จัดเต็มรูปแบบที่พี่หนึ่งบอกผมว่า
ครับ
ที่มาเยี่ยมครั้งแรกนะ
ครับ
ว่านี่แปลงนี้คือจัดเต็มในเรื่องของอ่าทั้ง
อ่ากระบวน
ทั้งสารปรับปรุงดิน
ครับ
นะของอาจารย์พจน์
ครับ
นะรวมถึงน้ำหมัก
ทั้งสาม
ทั้งสามสูตรเลย
ทั้งสามสูตร
สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสาม
ครับ
อ่าสารปรับปรุงดินนี่ใช้ช่วงไหนพี่
ตั้งแต่กะเตรียมบินเตรียมดินเสร็จนะครับก็คือขึ้นแปลงเก็บพัชพืชแล้วนะครับแล้วก็โรยด้วยสารปรับปรุงดินนะครับ
เตรียมดินเสร็จ ครับ
ปุ๋ยหมักอินทรีย์เคมีของอาจารย์พจน์นะอัตราเฉลี่ยก็แปลงนี้ก็ประมาณ
ครับ
แปดถึงเก้า กิโลต่อ ต่อต่อหนึ่งแถวหนึ่งแปลงนะครับ
อืม
ห้าสิบเมตรนี่ประมาณเก้ากิโลนะครับ นะเก้ากิโลก็หว่านปูพรมแล้วก็ใช้คาดแต่ง
ครับ
ให้กับคลุกเคล้ากับดินนะครับแล้วก็คลุมพลาสติก คลุมดินเลยนะครับเพื่อให้
ครับผม
เพื่อเอ่อเพื่ออะไรนะ จุลินทรีย์นั้นเขา จะกระจายตัวและเติบโตได้รวดเร็วนะครับ
อืม
อ๋อยังไม่คุมครับพี่ข้ามไปเลยนะครับ
ครับ
เราใช้สูตรที่สาม หลังจากที่หว่านอิน อินทรีย์เคมีไปแล้วคือ
ครับ
อ่าน้ำหมักหลักหมื่นที่มีกลุ่มบิวเรียนะครับ
ครับ
ทั้งสามตัวนะครับฉีดพ่นพรมให้ชุ่ม แล้วค่อยคลุมพลาสติกคลุมดินนะครับอันนี้สูตรที่สามนี่จะเป็นสูตรที่ เตรียมเรื่องดินก็คือควบคุมเรื่องเชื้อโรคเชื้อราไข่หนอนไข่แมลง
ครับ
แล้วเป็นการป้องกันเรื่องโรคหรือ วัชศัตรูพืชที่จะเกิดกับน้องแตงในอนาคต
ครับผม
เราใช้สูตรสามกับ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีรองพื้นไปก่อนครับผม
อ๋อ ไอสูตรสามก็คือเป็นน้ำหมัก
เป็นน้ำหมักครับน้ำหมัก
ที่ควบคุมเรื่องดินโดยเฉพาะเลย
ครับเรื่องดินโดยเฉพาะครับผม อันนี้ก็
อ๋อ
สังเกตว่าเราจะหายห่วงเรื่องโรค
หายห่วงเรื่องโรคเลย
อ่าอันนี้ปกติแล้วหน้าฝนนี่ปกติแล้วเราจะกลัวที่สุดก็คือราน้ำค้าง
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้มันสุดค้างไปแล้วราน้ำค้างสักจุดเราก็ไม่มีนะครับ
มีไหมพี่หนึ่ง
ไม่มีครับไม่มีนะไม่ไม่มีเลยนะครับ
ไม่มีนะ เออ ไม่มีพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆไม่มีเลยนะครับนี่
ก็ ก็ ท้าพิยุทธเดินสำรวจรอบแปลงทั้งหมดไม่เจอจะไม่มีนะครับผม
ครับผม
ถ้ามีมันก็จะเริ่มตั้งแต่ใบล่าง แล้วก็ขึ้นไปนะครับผม
ช่วงที่เราไม่ไม่ได้ใช้นี่ หรือว่าตอนที่เราปลูกใหม่ๆนี่ไม่ไม่ยังไม่ได้ใช้น้ำหมักของอาจารย์นี่
อ่า
จะกังวลเรื่องราน้ำค้างเนาะ
มันก็เจอ ราน้ำค้างใช่ถ้าราน้ำค้างมาปุ๊บผลผลิตมันก็จะ drop ผลผลิตมันก็จะ drop นะครับแล้วก็อายุการเก็บเกี่ยวมันก็จะสั้น
ครับ อืม
นะครับ แต่ถ้าราน้ำค้าง ไม่มีอย่างเงี้ยครับ มันมันการเจริญเติบโตก็สมบูรณ์แล้วก็ อะไรครับอายุการเกี่ยวมันได้นานแล้วก็
ครับ
ยอดมันก็จะพุ่งไปเรื่อยๆนะครับ
อ๋อ
เก็บเกี่ยวไปสิบ สิบห้ามีด
ครับ
ยอดมันก็ยังไป
ครับ
ไปต่อนะครับ อ่ะ
ครับ
นี่ละเราก็เลยว่าถ้าเราครบกระบวนการนี้โดยทดลองใช้มาต่อเนื่องให้ครบ ครบสูตรเนี่ยตอนนี้ก็ แปลงที่หนึ่ง สอง สามนี่เป็นแปลงที่ห้า
ครับ
แปลงที่ห้าคือเราใช้ครบทั้งทั้งสาม สามสูตรแล้ว สารปรับปรุงดินก็คือปุ๋ยหมักไปด้วยเป็นตัวที่สี่นะครับอันนี้ก็ก็ใช้
อืม
เต็มสติมนะครับเมื่อเมื่อก่อนนี้เราใช้ประปรายนะครับช่วงปีที่แล้วหรือช่วงต้นต้นปีที่แล้วนะครับเราใช้แบบประปรายก็คือ
ครับ อืม
เราก็เห็นผลแล้วค่อยปรับขยับไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตอนนี้
อันนี้คือได้แล้ว
อ่าจัดเต็มเลย
ถือว่าจัดเต็มเลยสูตรที่สามนี่คือบำรุงดินผ่าน
จัดเต็ม บำรุงอ่าบำรุงดินและปกป้องเรื่องโรคเชื้อรา
ครับผม อ่า
แบคทีเรียแล้วก็ ไข่หนอนไข่แมลงต่างๆครับผม
ครับผมแล้วสูตรที่สองนะพี่ใช้ ช่วงอายุแตงกี่
อ่าสูตรสองก็ใช้ช่วงนี้เลยครับตอนน้องแตงอายุประมาณสาม ยี่สิบแปดถึงสามสิบวันเนี่ยเริ่มใช้ได้เลย
ครับ
ก็คือตั้งแต่เนี้ยเขามีลูกอ่าเล็กๆละ
เออข้ามพี่หนึ่ง
อ่า อ่า
สูตรหนึ่งสูตรหนึ่งสูตรหนึ่ง
อ่าเอาสูตรหนึ่งก่อนเนาะ
สูตรหนึ่งก่อน
สูตรหนึ่งก็ตั้งแต่มาหนึ่งผมจะปล่อยทางน้ำ
ครับ
ตั้งแต่วันที่เราเตรียมดินเลยครับ อ่าเตรียมดินก็คือจะปล่อยน้ำหยดใช่ไหมครับ
ครับ
ตั้งแต่หยอดเม็ดแตงวันแรกใส่หนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำ เท่าไหร่ก็ได้ที่เราจะปล่อย
ครับ
ในแปลงเพื่อให้จุลินทรีย์อยู่ในนั้น อ่าเสริมประสิทธิภาพในในในพื้นดินเรา
ครับ
ใส่ร้อยซีซีก็ปล่อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง อ่าใช้ใช้สูตรหนึ่งนะครับร้อยซีซีแล้วสูตรหนึ่งฉีดพ่นทางใบตั้งแต่น้องแตง
อืม
สามวัน
อืม
สามวันก็คือมีใบเลี้ยงแค่สองใบเขียวๆออกมา
ครับ
นะครับก็ฉีดพ่นบางๆอ่าให้เขาได้มีอาหารเติมเพราะว่าเรายังไม่ใส่ปุ๋ยเคมีใช่ไหมครับเราจะให้อาหารทางใบเขา
ครับ
อ่าโดยใช้สูตรหนึ่งบำรุงไปเรื่อยๆเขาเว้นวัน
สูตร สูตรหนึ่งอย่างของพี่หนึ่งใช้กับแตงกวาเนี่ยส่วนผสมอัตราส่วนเท่าไหร่พี่
ห้าสิบซีซี
ห้าสิบซีซีกับน้ำ
ต่อน้ำยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตร
กับห้าสิบซีซี
ความความถี่อะพี่
เว้นวัน
วันเว้นวันเลย
เว้นวันครับผม
อ๋อ
แต่ถ้าพี่น้องคนไหนขยัน
ครับ
ทุกเย็น
ทุกเย็นได้ยิ่งดีแต่ก็คือพ่นก็คือพ่นช่วง
ยิ่งดีครับ หาช่วงเย็น
ช่วงเย็น
นะฮะช่วงที่อากาศเย็น นะครับจะเป็นเช้ามืดก็ได้หรือว่าเป็นช่วงเย็นแดดร่มลมตกห้าโมงหกโมงไปแล้วก็ดีนะอาจารย์เนี่ยอาจารย์พจน์จะแนะนำในช่วงเย็นเพราะว่าจุลินทรีย์จะจะมีเวลาในการกระจายตัวและทำให้จุลินทรีย์นั้นแข็งแรงเพราะแดดไม่ร้อน
ครับ ครับ ครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นเทคนิคของอาจารย์พจน์แนะนำมาอ่าฮะ
อ๋อ แล้วสูตรสองเอ้ยสูตรหนึ่งเนี่ยใช้ จนถึงช่วงไหนพี่
อ่าประมาณแตงยี่สิบแปดวัน
ใช้ถึงยี่สิบแปดวัน
อ่ายี่สิบแปดวันก็ ดอกเริ่มบานแล้วขยายแล้วกำลังกำลังจะเริ่มเข้านิ้วก้อยละลูกแตงเท่านิ้วก้อยละ
เพราะว่าสูตรหนึ่งคือเป็นการสร้างรากสร้างลำต้นแล้วก็ใบให้แข็งแรง
อ่าใช่สร้างใบสร้างโครงสร้างโครงสร้างเขาครบแตกแขนงแตกตาแตกตาดอกใบใหญ่
อ๋อ ครับ
แข็งแรงต้านทานโรค
ครับ
อ่าครบสุดปุ๊บ อ่าลูกเล็กเด็กแดงเริ่มออกกระจองงองแงเต็มนะเป็นสัญญาณเตือนที่เราต้องเปลี่ยนสูตรเพื่อจะบำรุงลูกให้เขา
ครับ ทีนี้เราจะเอาลูกเอาผลแล้ว
อ่าใช่
เอารสชาติแล้ว
อ่าถูกต้อง
ทีนี้สูตรที่
สูตรสอง
สองมา
อ่าสูตรสองก็บำรุงเรื่องผล
อ๋อ
ผลนะครับอันนี้มันก็จะส่งผลให้ ลูกสวย
ครับ
สีสวย
ครับ
รสชาติกรอบแน่นอร่อย
แล้วอย่างสูตรสูตรสองนะพี่หนึ่งในเรื่องของผลรสชาติ รวมถึงไอ้ เร่งการเติบโตของผลเนี่ย
ครับ
อัตราการผสมส่วนใช้ยังไงพี่
อันนี้ อ่าจะขยับขึ้นนะครับเพราะว่าน้องแตงเขาโตแล้ว
ครับ
วันแรกที่เราเปลี่ยนจะใช้สูตรสองก็ใช้ห้าสิบซีซีอยู่
ครับ
นะครับหลังจากนั้นผมจะใช้ที่เจ็ดสิบซีซี อ่าขยับขึ้นมานะครับเจ็ดสิบซีซีนะแล้ว
อืม ครับ
เราผมบางทีผมฉีดช่วงเย็นด้วยอ่าเท่ากับว่า ช่วงเย็นผมก็ฉีด
ครับ
อ่าแล้วก็เว้นวันฉีดพร้อมกับฮอร์โมนผมก็ฉีด
เอาเหรอ
อ่าถ้าก็ว่าน้องแตงจะได้ช่วงเย็น ห้าสิบซีซีฉีดเป็นละอองฝอยพรมให้ทั่วแปลงแล้วเว้นวันฉีดพร้อมกับฮอร์โมน
ครับ
เจ็ดสิบซีซี
ครับ
อันนี้เขาเท่ากับว่าเขาเกือบได้ทุกวัน ในน้ำหมักหลักหมื่นที่ลงไปในนี้ครับเท่ากับว่า
อืม ครับผม
กินแบบน้อยๆแต่มีกินตลอด สร้างภูมิตุ้มต้านทานให้กับเขาไปตลอดเขาก็
อ๋อ
เนี่ยฮะ ก็อย่างที่พี่ยุทธเห็นเอาภาพเป็นตัวฟ้องดีกว่า
ครับ
เออ
แล้วอย่างสูตรสองเนี่ยใช้
อ่ะฮะ
ใช้ในการฉีดพ่นเนี่ย
ครับ
นานเท่าไหร่พี่หนึ่ง
อ่าจนหยุดเก็บครับ
จนกว่าเราจะหยุดเก็บ
จนได้กินแตงตำลึง แตงชุดนี้หมดสามสิบมีดแตงตำลึงออกฉุดฉีด แตงตำลึงอีกนะครับดูแลแตงตำลึงให้ได้สีสวยรสชาติอร่อยเก็บแตงตำลึงกินกันอีก
ครับ
ได้ถึงสี่ถึงห้าสิบมีด
แล้วเราสามารถที่จะเอาสูตรหนึ่งมาผสมกับสูตรสองใช้ได้ไหมพี่
ได้ครับ
ได้เหมือนกันเหรอ
กรณีสมมติมันไม่หมดนะฮะพอถึงยี่สิบแปดวันแล้วสูตรหนึ่งก็ยังเหลืออยู่
อ่า ครับ
ก็มาเทใส่ได้เลยเพราะว่ามันก็บำรุงโครงสร้างได้เช่นกันนะครับสูตรสองมันจะผมผมก็มาผสมมิกก็ได้ใส่ใส่สูตรหนึ่งอ่ายี่สิบห้าซีซีสูตรสอง
ครับ
ตอนนี้เก็บลูกแล้วใส่สูตรสอง ห้าสิบซีซีมันก็เป็นเจ็ดสิบห้าก็ใช้ได้นะครับ
อืม ครับผม
ก็ถือว่าอย่างนั้นหรือว่าจะเก็บไว้ไว้ใช้แปลงหน้าก็ได้
ครับ
<laughs> สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ซื้อ
ส่วนพวกธาตุอาหารรองก็ยังใช้ปกติ
อ่าถ้าอาหารรองก็ยังใช้ปกติแล้ว
เอ่อมีอะไรบ้างนะพี่
อ่าถ้าอาหารรองที่ผมใช้นี่ก็ต้องดูสถานการณ์นะครับน้ำตาลน้ำตาลทางด่วน
ครับ
อ่าสลาย
ครับ
สลายสกัดนะแล้วก็ ซิงค์
ซิงค์
อ่าเสริมความแข็งแรงแล้วก็โบลอน
ครับ
อ่าช่วยป้องกันการร่วงแล้วก็ขยายเถาขยายลูกไม่ให้มีการแตกนะอันนี้เราก็วิเคราะห์ดูลูกสังเกตแตงของเราไปในตัวว่าจะใส่ยังไง
ครับ ครับ
ครับก็คือเราจะใช้คู่กับฮอร์โมนตัวอื่นได้ครับผมไม่เป็นอันตรายครับผม
อืม ครับ หลังจากที่พี่หนึ่งใช้น้ำหมักหลักหมื่นของอาจารย์พจน์แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
พวกธาตุอาหารรองเนี่ย ได้ใช้เพิ่มขึ้นหรือน้อยลงพี่
น้อยลงครับ
น้อยลงเหรอ
น้อยน้อยลง
มันเกิดจากอะไรพี่หนึ่งพอสังเกตเหรอ
แล้ว เพราะว่าในในน้ำหมักหลักหมื่นของอาจารย์พจน์จะประกอบไปด้วยธาตุอาหารรองพวกนั้นอยู่ด้วย
มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่ผมจะมาเสริมกรณีที่ ดูลักษณะอาการของพืชเป็นเกณฑ์นะช่วงนี้เขาเริ่มมีผลละเราก็ต้องมาเพิ่มเรื่องโบลอนเพิ่มอีกนิดนึงเพิ่มเรื่องซิงค์กันเลย เอาธาตุอาหารรองนี่มาเสริม
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ฉีด
อ่า วันไหนแดดร่มลมตกฟ้าขมุกขมัวก็ดึงน้ำตาลทางด่วนมาใส่หน่อยนึงเพื่อ อ่าจะช่วยในการอ่าส่งถ่ายอาหารได้ดีนะครับก็ใช้ควบคู่กันไปแล้ววิเคราะห์กันไปก็ไม่ได้ฉีดก็ประหยัดครับปกติแล้วชุดหนึ่งผมจะได้ใช้ได้หนึ่งไร่
ครับ
ที่ซื้อมานะแต่นี่ผมชุดหนึ่งผมสามารถใช้ได้สองเท่าสองไร่เลย
ครับ
ต้นทุนในการซื้อธาตุอาหารรองมาก็ถูก
อ๋อ ครับ
สารจับใบอ่าอันนี้ก็ ก็ใช้ตรงนี้ควบคู่กันไปนะครับผม
ครับ แล้วเรื่องเรื่องโรคเหรอพี่
แล้ว
หลังจากที่เราใช้แล้วเนี่ยเรื่องของของโรคอ่ะ ได้พบบ้างไหมหรือว่ามีอะไรบ้างไหมพี่
ก็มีตอนนี้ก็มีเต่าแตง
เอาเป็น
เต่าแตงบ้าง
เป็นแมลง
แมลง
แล้ว
ก็ไม่ซีเรียสก็คือเห็นก็จับออกก็ไม่
พวกโรคเชื้อรามีไหม
ไม่มีแน่นอนครับไม่มีนะครับไล่ไล่ตั้งแต่อ่าไม่เจอครับไม่เจอเลย
เชื้อรานี่ไม่เจอเลยใช่ไหมตั้งแต่ใช้เนี่ย
เชื้อราแบคทีเรียทีเรียนี่ไม่เจอเลยครับนี่
อ๋อ
ดูดินใสสวยนะครับ
อ๋อนี่พี่น้องดูดินนะครับ
นะดูฮะ
อืม
แล้วรากเขาจะเต็มแผ่เต็ม พื้นที่ที่เราห่วงห้ามอยู่คือใต้พลาสติกคลุมดินครับ
ครับ
รากจะขาวสวยดินืก็จะเขียว
อ ม
นะครับดินก็จะเขียวดีนะครับ
นี่
นี่ฮะดี
ยาวไปถึงนู่นเลยนะพี่น้องดู
นะฮะ รากก็สวยดินก็จะเขียวนะครับแล้วความสม่ำเสมอของต้นเห็นไหมครับเขาจะโตเท่าๆกันพี่ยศ
ครับ อ๋อ
ความเจริญเติบโตเขาเท่าๆกันนะครับจะหนีห่างกันนิดนิดหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับผม
ครับ ต้นทุนลดแน่นอน
ลด
แล้วผลผลิตล่ะพี่
อ่าเพิ่มครับเพราะว่าหนึ่งข้อตาเขาเยอะขึ้น
เพราะว่าเขาแข็งแรง
อ่าแล้วแข็งแรงการสะบัดร่วงลูกร่วงดอกร่วงไม่มี ลูกที่ออกมา
อืม
จะไปเป็นไซส์รองไซส์อวบไซส์งอน้อย เข้ากับว่าเป็นไซส์สวยไซส์เกรด A กับไซส์กลางส่วนใหญ่เปอร์เซ็นต์ของที่เราจะได้ก็คืออ่าถ้าเป็น เจ็ดสิบสามสิบสิบเออเจ็ดหกสิบ อ่าเจ็ดสิบ ยี่สิบ สิบนะฮะก็เป็นแบบนี้นะครับเป็นเป็นมาตรฐานกลางๆคือเราจะได้เก็บแตงที่ค่อนข้างจะดี
ครับ อ๋อ ครับ
ครับผมแล้วก็ว่ารสชาติมันก็ทำให้และสีผิวก็ทำให้ อ่าผลผลิตของลูกแตงนั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีด้วย
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย
นะครับ
แต่ก่อนที่เราไม่ได้ใช้น้ำหมักหลักหมื่น
ครับ
เต็มรูปแบบเนี่ย มันก็มีบ้างที่เราเจอคือลูกร่วง
อ่านี่
อ่าดอกร่วง
ดอกร่วงใช่ครับ
นะครับ แต่นี่คือเจอไหมพี่
ตอนนี้ไม่ค่อยเจอครับ
ไม่ค่อยเจอเลยใช่ไหม
ไม่ค่อยเจอเรื่องว่าดอกร่วงจะเจอก็ตัวผู้กับตัวเมีย นั่นแหละที่อ่า
ความสมบูรณ์เพศ
สมบูรณ์เพศนะฮะแต่ตอนนี้ถ้าถ้าได้ติดดอกออกมาแล้ว
อืม
ว่ารู้เป็นตัวเมียแล้ว เปอร์เซ็นต์เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แน่ๆที่เราจะได้ครับหมด
ครับ
นะฮะก็ถือว่าก็มีความมั่นใจในในผลผลิตที่เราจะได้
ครับ
มากขึ้น
อย่างในกลุ่มเครือข่ายของ
นะครับ น้องๆ
น้องๆที่ใช้น้ำหมักหลักหมื่นของอาจารย์พจน์เนี่ย
ใช่ อ่าก็
อย่างเมื่อวานนี้ของเกษตรรักนี่
ก็
กี่
สาม สามร้อยกิโล
สามร้อยกว่าโล
น้องเบียร์ก็ drop ลงละเหลือห้าร้อยกิโล
เหลือห้าร้อยกว่าโล
drop ลงนะครับอ่าปกติก็ยืนพื้นที่เจ็ดร้อยกิโลนะครับปลูก
นี่ เจ็ดร้อยกว่าโลนี่ก็คือ
หลักเป็นไร่สองไร่
ยืนพื้นตรงนี้แต่ก็ยังไม่พอสำหรับ
ใช่ ไม่พอครับผม
แม่ค้า
ครับผมก็คือ
อ๋อ
หนึ่งหนึ่งมันมันสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าได้คือรสชาติสีผิวแล้วก็
ครับ
ความปลอดปลอดภัย
ครับผม
เป็นถือว่าเป็นแตงปลอดภัยได้นะครับเพราะว่าเราจะมีวิธีการทำให้เป็นแตงปลอดภัยควบคุมเรื่องโรคแมลงช่วงจัดๆก็คือช่วงที่มันเรายังไม่เก็บผลผลิตคือตั้งหลังยี่สิบวันลงมานะครับหลังที่ก่อนที่เก็บผลผลิตตั้งแต่ยี่สิบวันยังเริ่มจะดอกจะมีแล้วก็เราจะไม่ไม่ใช้เรื่องเคมีเลย
ครับ ครับ
อย่างอย่างแปลงนี้ผมก็ไม่ใช้เคมี
ครับ
อ่า
เคมีถือว่าลงลดลงได้เยอะไหมพี่หนึ่ง
เยอะมากครับแทบจะไม่แตะครับอยู่ในกล่องก็อยู่ในกล่องอย่างนี้นะครับ
เยอะมากเลยใช่ไหมแทบไม่ได้ใช้
ครับก็ถือว่าเราเราประหยัดเรื่องการซื้อสาร
อ๋อ
สารเคมี
ครับ
แล้วก็ลดความเสี่ยงเรื่อง สารเคมีเข้ากับตัวเราด้วย
ตัวเราด้วย
อ่า
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างจะ happy มากครับ happy มากครับผม
ครับ อย่างที่พี่หนึ่งนี่จับต้องได้เนี่ยพี่หนึ่ง
ครับ
ในการที่ใช้น้ำหมักหลักหมื่นของ อาจารย์พจน์นะสูตรอาจารย์พจน์เนี่ย
ครับ
กับสิ่งที่พี่หนึ่งยังไม่เคยใช้เนี่ย สิ่งที่จับต้องได้ที่พี่หนึ่งได้เนี่ยคืออะไร
อ่าตอนตอนแรกที่ไม่เคยใช้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า ปัญหาเรื่อง ความแข็งแรง
ความแข็งแรงของต้น
ใช่บางทีเราใช้สารเคมีเยอะนะครับใบมันก็จะแข็งใบกระด้าง
อืม
พอเราเร่งปุ๋ยด้วยแล้วก็ใช้เคมีด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อ ครับ
อ่าเราไม่ได้อินทรีย์เราใช้น้อยมันก็ต้อง มาสู้กับพวกแมลงแมลงต่างๆ
ครับ
ทำให้ใบกระด้างไม่ใบบางกลางกว้างไม่ผิวแบบนี้นะครับอายุการเก็บเกี่ยวอย่างมากเราก็ได้ประมาณสามสิบมีด
อืม ครับ
แต่ทุกวันนี้มันเกินสามสิบมีดอย่างผมนี่มันมันหลุดสามสิบมีดคือมาตรฐานมันสูงขึ้นเลยเลย นะคือเรียกว่าโอกาสที่เราเก็บมีดไปสี่สิบได้
อืม ครับ
อ่าดูแลดีๆน้ำไม่ขังน้ำไม่ท่วม ปลาถึงห้าสิบมีดได้ มันก็ทำให้เรายืดการสร้างรายได้เรายาวขึ้น
อ๋อ
ผลผลิตกระเป๋าเออเข้ากระเป๋าเราก็สูงขึ้น
ครับ
ครับผม
อืม
นี่มันเป็นตัวตอบโจทย์เลยนะครับซึ่งต้นทุน มันมันน้อยลง
มันน้อยลง
<laughs> มันน้อยลงพี่
อืม
ก็สบายใจเลยอย่างนี้เราสบายใจ
ครับ
ก็ไม่รู้ว่า พี่น้องทางบ้านจะเชื่อหรือไม่นะครับกับผมก็และบ่าวยุทธก็ลงคลิปกันอัปเดตกัน
ใช้ให้เห็นเลยเนี่ยเนี่ยใช้ให้เห็นแล้วทำให้ดูเนี่ย
ใช้ให้เห็น ในแต่ละรุ่นแต่ละแปลง
เป็นอย่างไร
ก็ ค้างไม่พออยู่ทุก
ครับ
ทุกรุ่นทุกแปลง
แปลงไหนที่เจอปัญหาเราก็ไปถ่ายให้พี่น้องได้เห็นได้ดูนะดูย้อนหลังก็จะเจอ
ใช่ น้ำท่วมน้ำเทิ่มไฟไหม้แล้วก็เอามาให้ดู
ครับ
ว่าปัญหามันเกิดอะไรนะครับบอก
เนี่ยพี่หนึ่งผมก็อยากให้พี่น้องได้ได้รู้แล้วก็ได้ใช้นะพี่เพราะว่า
ครับ
หนึ่งนะมันลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตเนี่ยจริงๆเนี่ยสิ่งที่เราต้องการอยากได้ <coughs> อ่า ผลผลิตเนาะสิ่งที่เราปลูกทำเกษตรเนี่ยเราก็ต้องการผลผลิต
ครับ ครับ
อืมอันนี้สามสิบเอ็ดวันนี่ยังไม่เห็นใบ ใบแห้งใบเหี่ยวใบงอใบหงิกอะไรของพี่หนึ่งเลย
ไอ้ที่ไอ้ที่ไอ้ที่เด็ดๆนี่คือใบที่มันเยอะ
ต้องแต่งใบ
แต่งใบให้มันโปร่งมันโล่ง
อืม อยากให้พี่น้องได้ใช้จริงๆนะพี่น้องเนี่ยอยากให้พี่น้องมาดูด้วยถ้าเกิดอยู่ใกล้นะครับหรือถ้าเกิดพี่น้องติดตามเกษตรกล้วยๆหรือบ่าวยุทธเนี่ยพี่น้องจะจะรู้เลยว่าว่าบ่าวยุทธเนี่ย
ครับ
ติดตามแล้วก็ถ่ายทำเรื่องซีรีส์แตงกวา จน ได้มีการค้นพบหรือได้พบกับอาจารย์เนาะอาจารย์พจน์เนี่ยซึ่งท่านก็เห็นพวกเราแล้วก็ทำน้ำหมักมาให้ใช้นี่
ครับ ครับ เห็นพวกเราทำจริงแกก็ทำมาให้ใช้มาให้ทดลอง
เออ ครับ
มันเราก็ใช้จริงแล้วดีจริงแล้วก็ ก็เลยมาบอกต่อนะครับ
ครับ นี่
ก็
แล้วพี่หนึ่ง
ครับผม
เพิ่มผลผลิต ยืดอายุในการเก็บผลผลิต
ครับ
นะ แล้วสิ่งไหนอ่ะที่ทำให้เรา มั่นใจที่จะใช้ต่อไปอ่ะ
มั่นใจให้เราใช้ต่อไป
เออ
อืมก็นี่แหละครับ ความสวยของน้องแตงครับ
ที่ประจักษ์ต่อตาเลยเนาะเห็นเต็มตาเนี่ยเนาะ
ใช่ ความสวย มองแล้วมันเพลินครับถึงแม้มาในแต่ละวันความแตกต่างที่เรามาเห็นในแต่ละวันน้องน้องแตงมีความแตกต่างมาก
ครับ
อันนี้อาจารย์พจน์มาเมื่อห้าวันที่แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวตัดมีดแรกเดี๋ยวอาจารย์พจน์จะมาอีกเดี๋ยว
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวแกก็คงเห็นความแตกต่างที่จะเจอนะครับนั้นแต่รอบแกก็มาแล้วก็มาสังเกตแล้วก็มาดูวิธีการแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขให้
ครับ ครับผม ครับ
ว่าตัวไหนมันจะควรจะเพิ่มเติมตรงไหนแล้วมาปรับสูตรให้มันดีขึ้นดีขึ้นนะครับแกก็มาสังเกตมาวิเคราะห์ให้นะครับอันนี้ถือว่า
ครับ
เรามี ความรู้ เขาเรียกอะไร นักวิชาการ
ครับ
มีแหล่งความรู้แล้วก็เขามา สังเกตมาสังเกตแล้วมาวิเคราะห์ให้เรานี่ถือว่าเป็นโชคดีกับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ตัวผมนะครับที่เราจะได้ใช้
ครับ
นะอินทรีย์ได้ของดีนะราคาถูกมาใช้เนี่ยผมว่า
ครับ
คุ้มนะครับเราเจอเจอแล้วนะครับ
นี่นะครับผมนี่คือความมั่นใจของเกษตรกล้วยๆเรืออาจารย์หนึ่งผู้ที่ลงมือใช้ลงมือทำตลอดเวลาที่ผ่านมานะพี่น้อง
ครับ